ฝันว่าของหาย ไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป
ไพ่ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับสถานการณ์ปัจจุบันก็ จัดว่าเป็นช่วงชีวิตที่ท่านค่อนข้างราบรื่น มีความสุขกายสบายใจนะครับ อาจจะไม่มีอะไรแปลกใหม่หรือหวือหวามากนักนะครับ แต่ว่าก็จัดว่าไม่มีปัญหาอะไรเข้ามาทำให้ท่านต้องเครียดนะครับ ในเรื่องของการงานก็จะมีมิตรภาพที่ดีเกิดขึ้นนะครับ หากมองหาหุ้นส่วนนะครับ ก็จะมีแนวโน้มนะจะได้พบหุ้นส่วนที่ดีนะครับ สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ ก็จัดว่ามีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไม่ลำบากครับ มีคนคอยให้ความช่วยเหลือในด้านการเงินสามารถหยิบยืมคนที่รู้จักได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับไพ่ใบนี้ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของความรักนะครับ หากเป็นโสดก็มีเกณฑ์สูงที่จะได้พบรักนะครับ ได้เจอคนที่ถูกใจนะครับ หรือเป็นระยะเวลาที่ดีนะครับ ที่สำหรับบางท่านนะครับ ที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะครับ หรือระหองระแหงก็มีโอกาสนะครับ ที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้อีกครั้ง ไพ่ใบที่2นะครับ ระยะนี้นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ท่านก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรมากนักนะครับ จะรู้สึกว่าเป็นระยะเวลาที่ราบเรียบสบายๆไม่มีปัญหาอะไรเข้ามารบกวนจิตใจนะครับ ในคนโสดก็จะเริ่มรู้สึกว่าพอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ไม่อยากขวนขวายนะครับ อยากมีใครเข้ามาในชีวิตนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าระยะนี้เป็นเวลาที่พึงพอใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็มีความคาดหวังทำให้ความสัมพันธ์ของท่านกับคนรักจะราบรื่นไปตลอดนะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือท่านอาจจะทำตัวสบายสบายจนเกินไปนักนะครับ ไม่ค่อย active เท่าที่ควรนะครับ บางทีอาจจะคนอื่นอาจจะมองว่าขี้เกียจได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เพิ่มความ active ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวโน้มความสมหวังรอคอยอยู่นะครับในเรื่องของการงานนะครับก็มีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะครับหากท่านนะครับหางานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะครับในคนที่ทำงานมานานก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนเพิ่มนะครับ เรื่องเงินนะครับก็จะมีโชคลาภด้านการเงินนะครับในเรื่องของการได้เงินก้อนโบนัสเข้ามานะครับหรือบางท่านก็จะได้ รายได้จากเงินค่านายหน้าต่างๆนะครับความรักนะครับ ในผู้ชายหากยังเป็นโสดอยู่ก็มีโอกาส ได้พบ คนที่ถูกใจนะครับเป็นผู้หญิงมีเสน่ห์และมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างมากนะครับหากท่านนะครับเป็นสุภาพสตรีนะครับระยะนี้ท่านก็จะมีเสน่ห์นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนมาจีบนะครับแต่หากไม่ตรงสเปคที่ตั้งใจเอาไว้ท่านก็จะไม่สนใจนะครับเพราะว่าท่านเองเป็นคนช่างเลือกพอสมควร ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับในช่วงที่ผ่านมาอาจจะ ผ่านเรื่องราวปัญหาหลายๆอย่างนะทำให้ท่านแข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองมากกว่าเดิมนะครับเรื่องการงานนะครับก็หากทำงานติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับหรือว่าใครที่ทำงานราชการก็ถือว่ามีโอกาสก้าวหน้ามากเลยนะครับแต่หาก เป็นงานด้านอื่นก็ยังต้องถือว่าต้องใช้ความพยายามมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับเรื่องการเงินนะครับในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเหลือเก็บนักนะครับเพราะว่าท่านอาจจะใช้จ่ายตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับก็นี้ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับอาจจะถ้าใช้เยอะๆก็อาจจะเกิดปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะครับตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักนะครับกับคนที่มีอายุแก่กว่านะครับหรือว่านิสัยใจคอเป็นผู้ใหญ่มากกว่าท่านนะครับนอกจากนั้นนะครับอาจจะไม่ถึงนะครับจะเจอคนต่างชาติมาจีบนะครับ แต่สำหรับคนที่มีคนรักมีความรักอยู่แล้วนะครับอาจจะ เบื่อหน่ายบ้างนะครับเพราะว่า คนรักไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าไม่ค่อย เอาใจใส่เท่าที่ควร เลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข2หมายเลข9หมายเลข13และหมายเลข4ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข2หมายเลข4หมายเลข9และ หมายเลข13